สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์เครื่องตัดหญ้า EFCO นะครับแบรนด์เครื่องตัดหญ้า EFCO เป็นแบรนด์ของประเทศอิตาลี ก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวรุ่นท็อปไปแล้วรุ่น DSH 500 วันนี้ผมจะมารีวิวรุ่น EFCO DSH 400 ก็จะเป็นรุ่นรองลงมา 40.2 cc เป็นเครื่องยนต์ 2 แรงม้า มาดูรูปร่างหน้าตากัน เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 2 แรงม้า รูปร่างหน้าตามาด้วยโทนสีแดง สวยงาม เครื่องรุ่นนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมผลิตที่โรงงาน EMAC คอยไฟคาร์บูเรเตอร์ต่างๆ จะตีคำว่า EMAC ทั้งหมดเลย ชนชาติอิตาลีเนี่ยเขาได้ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นวิวัฒนาการเรื่องเครื่องยนต์ เรื่องเครื่องยนต์กลไกต่างๆ เขาจะมีทักษะที่สูง อย่างเช่น บริษัทที่ผลิตรถยนต์ Ferrari ซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์ Ferrari Lamborghini ก็เป็นของประเทศอิตาลีนะแล้วก็เครื่องตัดหญ้า EFCO นี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าสัญชาติอิตาลีเช่นเดียวกัน อุปกรณ์ต่างๆนะครับวัสดุต่างๆ ให้มาเน้นความทนทาน คลัตช์ใหญ่ กระบอกตัวนี้ 28 มิล ฟันเฟือง 9 ฟัน อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตลับเอ็น ออโต้ ใบกำบัง ใบสามแฉกชุดเครื่องมือ พวกอุปกรณ์ประกบใบมีด คู่มือ สายสะพายที่ให้มาเป็นรุ่นบ่าคู่ วัสดุผมต้องยอมรับว่าเป็นวัสดุที่ให้มาค่อนข้างดี เครื่องรุ่นนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานหนักแต่ว่ายังคงไม่แรงเท่ากับรุ่น 500 เพราะ 500 เขาอยู่ 2.8 แรงม้า แต่รุ่นนี้เขาจะอยู่ที่ 2 แรงม้าก็จะลองลงมา แต่ที่เขาลองลงมามากกว่านั้นก็คือราคา รุ่น DSH 500 นะครับ ราคาเขาอยู่ที่ 8,900 บาท ส่วนรุ่น 400 ผมใช้เรียกสั้นๆเลยนะ EFCO รุ่น 400 ราคาอยู่ที่ 6,900 บาท สิ่งที่เขาให้มาด้วยก็สายสะพายบ่าคู่ ปลดตรงนี้ ตั้งกับผมขายเครื่องตัดหญ้ามาเนี่ย ต้องขอบอกตรงๆว่า สายสะพายบ่าคู่ ที่ใส่ยากที่สุดในโลกของเครื่องตัดหญ้าของผมที่ใช้มา ผมบอกว่าสายสะพายบ่าคู่ของ EFCO รุ่นนี้ ก็จะติดใส่ยาก ไม่ค่อยคล่องตัว ติดใส่ยากหน่อย แต่ก็โอเค ก็ถือว่าเขาให้มา บ่าคู่ สวดทรงดี ดูการจับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ให้คุณภาพสินค้ามาดี มีความมาตรฐาน ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องไหนดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะ แต่เรื่องไหนแบบ ยังไม่ค่อยดีมันก็ต้องบอกลูกค้าตรงๆ คุณลูกค้าลองดูเวลาจะถอดอ่ะ มันจะมีความแบบ ยุ่งยาก เดี๋ยวผมถ้าใครที่สั่งจากร้านผมเนี่ย ผมจะให้รุ่นนี้เป็นของ 143R2 เป็นสายสะพายบ่าคู่ เขาจะใส่ง่ายกว่า เป็นบ่าคู่ บ่าคู่เนี่ยเขาจะใช้ดี แต่คันนี้บ่าคู่แบบของที่ให้มันยังไม่ผ่าน มันยังไม่ผ่าน สู้รุ่นนี้ไม่ได้ รุ่นนี้ดีกว่า เวลาจะใช้งานอะไรเงี้ย โอ้โห มัน work มัน work กว่า น้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8.2 กิโลกรัมมาเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ท่านลูกค้าฟังเสียงเครื่องกันอัตราส่วนผสมของน้ำมัน 2T เขาจะมีถ้วยตวงมาให้น้ำมัน 2T ถ้าเราใช้เป็นของดีอย่างเช่นฮุโซน่าน่ะน้ำมันเบนซิน1ลิตรผสมน้ำมัน 2T 20 ซีซีเครื่องรุ่นนี้เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้กระบอกผสมน้ำมัน 2T มา เช่นเดิมผมก็คงต้องให้ลูกค้าผมอันนี้เป็นกระบอกผสมน้ำมัน 2T อย่างดีรุ่น2ฝั่งใช้ในอัตราส่วนถ้าเป็นน้ำมัน 2T ของมารุยาม่าของฮุโซน่าของลิตเนี่ยใช้ในอัตราส่วน50ต่อ1หมายความว่าน้ำมันเบนซิน1ลิตรให้ผสมน้ำมัน 2T แค่20 ซีซีเราก็พอผมให้ด้วยสายสะพายอันนี้ผมก็ให้ด้วยอันนี้ถ้าซื้อใหม่ก็เกือบ200 บาทแล้วนะครับเพราะอย่างดีแล้วก็ปอกท่านจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะไม่มีปอกกันความร้อนผมจะให้ท่านลูกค้าของผมด้วย พอใส่ปุ๊บมันจะมีปลอกกันความร้อนแล้วก็เอาไว้เก็บสายไฟให้เป็นระเบียบเรียบร้อยการใช้งานมันจะได้ดูดีคือเครื่องรุ่นนี้เรียกว่าเขาให้ของดีมาเยอะแล้วก็เขาอยากให้มันห่างกับรุ่นตัว500เนี่ยให้ราคาต่างกัน 2,000 แต่ว่าใครที่เอาตัวนี้ผมเองผมก็จะอุปกรณ์ที่ผมพูดมาเนี่ยผมให้หมดนะแล้วก็อัตราส่วนผสมนี่ผมได้ทำการผสมมาแล้ว แล้วลูกค้าท่านใด ที่มีใช้อยู่แล้วผมจะบอกอย่างนี้ว่า EFCO ไม่ใช่สินค้าที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เข้ามานานมีการใช้นานแต่เขาจะใช้ในเฉพาะกลุ่มของคนที่ทำงานหนัก EFCO จะอยู่ในกลุ่มนี้เยอะเป็นกลุ่มที่ต้องการความทนสูงอ่ะเขาจะรู้จักกันแล้วก็อย่างเคสที่แล้วผมมาคุยเรื่องดราม่าตอนที่ไปตัดหญ้ากันก็มีคอมเมนต์ถกเถียงกันในคอมเมนต์ทั้ง Facebook ทั้งใน YouTube เยอะมากผมก็ได้มาอธิบายเรื่องคลิปนั้นว่าคือ EFCO ไม่ใช่ไม่ดีดีดีมากทนมากอุปกรณ์ดีคราวนี้การใช้งานหน้างานมันต้องมีการปรับจูนให้เข้ากับหน้างานอีกทีหนึ่งเวลาเราจะใช้งานเราปั๊มน้ำมันด้านล่างนะครับ พอตึงมือนะครับเรานับไป7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7นะครับ แล้วเราก็ยกโชคขึ้น แล้วเราก็มาดึงสตาร์ท แล้วก็ค่อยเอาโชคลง ให้มัน run สักนิดหนึ่งแล้วก็เอาโชคลง นะครับ มาฟังเสียงกันวิธีการคล้องสายสะพายเส้นนี้ไม่ยากเลยนะครับท่านมาเนี่ยจับมาคล้องแค่นี้ครับแล้วเวลาจะออกท่านกดแค่ตัวนี้ แล้วก็ดันออกเวลาจะใส่ก็เข้ามา เครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมบอกว่าเพียงพอกับการใช้งานหนักแล้วตัวเขาเองเขาเคลมมาเลยนะครับว่าขั้นต่ำการทำงานของเขาเนี่ย10 ชั่วโมง ผมนะให้ข้อมูลกับท่านลูกค้าตามความเป็นจริงเลยนะเครื่องรุ่นนี้ผมแนะนำเพิ่มนิดเดียวแหละเครื่องรอบจัดเวลาเขาเคลมเขาเคลม2ม้านะคือผมก็พูดยากนะการเอาไปใช้งานจริงทำไมผมถึงความกระโจนความรวดเร็วความชนชนเลยอะถึกถึกชนชนไปเลยเนี่ยทำไมผมชอบ EFCO มากก็ผมก็ไม่แน่ใจ EFCO อ่ะยังเขาเคลม2แรงม้านะผมบอกว่า2แรงม้าหลายๆบริษัทสู้ไม่ได้นะอันเนี้ยฟังจากเสียงรู้เลยว่าโอ้โหเวลาเราฟังดูอ่ะมันจะมีความแบบ รวดเร็วมันจะ torque มันดีต้องใช้คำนี้ส่วนแฮนด์ที่ให้มาทรงเนี้ยมันก็จะเป็นทรงแบบธรรมดาธรรมดาแต่ครั้นี้ถ้าเราได้ตัวยกสูงหน่อยใส่โมสักนิดหนึ่งนะคุยนอกเรื่องในสายของคนที่ชอบตัดหญ้าโอ้ผมว่ามันจะ work มากแต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าเวลาจับจริงอ่ะผมมองว่ามันยังไม่ค่อยถนัดแต่สำหรับนี้ความคิดเห็นส่วนบุคคลนะเดี๋ยวจะมีดราม่าอีกก่อนอื่นเราอยากรู้มากกว่านั้นเราต้องตามไปดูฟังเสียงตอนตัดว่าเวลามันรับกำลังโหลดจริงเวลาเจอหญ้าจริงเสียงเขาจะเป็นยังไงมันจะมีอาการเพี้ยนอะไรไหมเดี๋ยวตามผมไปชมกันผมก็ต้องขออนุญาตท่านลูกค้าท่าน FC ใส่แฮนด์ยกสูงมาตัดให้ดูเพราะว่าผมคิดว่าแฮนด์ยกสูงมันอำนวยความสะดวกท่านลูกค้าได้ดีมากกว่าก็เลยจัดทรงแฮนด์มาใหม่ทรงนี้จะเป็นสไตล์ยุโรป แล้วท่านสังเกตว่ามันไม่ได้ขึ้นมาตรงๆนะครับขึ้นมาปุ๊บมันงอลงนิดหนึ่งมันทำให้เวลาเราจับเนี่ยองศามันดีองศาของเขาจะดีมากแล้วท่านคิดดูว่าเราสวิงซ้ายสวิงขวามันจะไม่เมื่อยบวกกับเครื่องแรงๆด้วยมาชมกัน โอ้ย พอเราเซ็ต สำหรับผมนะครับ ผมถือว่าทรงดี ทรงดีตัดดี แต่ตัวใบกำบังตัวนี้เราสามารถเลื่อนได้ แต่ตอนนี้มันถูกล็อกตำแหน่งไว้ ตามสไตล์ของยุโรป มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันติดพื้นไปสักเล็กน้อย ฟังเสียงครั้งหนึ่ง ก็สำหรับตัว EFCO DSH 400 ผมถือว่าเป็นสินค้าที่มีพละกำลัง มันมีความแบบมาแบบสมบูรณ์แบบในเรื่องพละกำลัง ถามว่าทำไมผมถึงต้องจัดทรงแฮนด์ลักษณะนี้ให้ลูกค้าเห็น เหตุผลเพราะว่าทรงนี้มันตัดสบายจริง balance มันทำให้เรารู้สึกอะเครื่องตัดหญ้ามันไม่หนักมาก แล้วเครื่องตัดหญ้าของ EFCO มันเป็นสินค้าอิตาลีที่พละกำลังอะมันไม่หลอก มันมาเต็มมันมาล้น มันเหมาะกับคนที่ต้องการอยากได้ของดีแต่ราคาไม่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นตลับเอ็นออโต้ไม่ว่าจะเป็นใบมีด ไม่ว่าจะเป็นสายสะพายบ่าคู่ บริษัทให้มาให้เครื่องดีๆมา รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคา เครื่องรุ่นนี้ EFCO DSH 400 ราคาอยู่ที่ 6,900 บาท แล้วก็มากมายมากกว่านั้น ถ้าท่านลูกค้าท่านใดที่อยากสั่งสินค้าจากทาง 168 เทวกุล ผมหนุ่ม 168 เทวกุลจะเซ็ตแฮนด์ยกสูง แล้วก็มือบีบแบบ multifunction ไปให้ท่านลูกค้าด้วย แล้วก็แฮนด์ชุดเก่าผมคืนให้ลูกค้าไปด้วยเพื่อลูกค้าชอบอันไหนก็จะได้เปลี่ยนใส่ได้เลย อันนั้นเป็นอภินันทนาการจาก 168 เทวกุล ผมขอสรุปนะ เครื่องตัวนี้ใช้ได้ดีมาก พละกำลังดี มันเคลมมา 2 ม้านี่ถือว่าเพียงพอเยอะเหลือเฟือการใช้งานที่ถูกใจมากกว่านั้นเนี่ย 6,900 บาท คุณลูกค้าให้มาครบๆทางร้านเราเองเราจัดทรงแฮนด์ให้ด้วยแฮนด์เนี่ยไม่ใช่ยกสูงแบบขึ้นมาธรรมดานะ คุณลูกค้าจะสังเกตนะ มันยกสูงขึ้นมาแล้วมันงอด้วย มันทำให้องศาเวลาเราจับเนี่ยมันดี มันจับสบายซ้ายขวาเนี่ยโอ้โหคุณลูกค้าสบายมาก พอดีมีลูกค้าสั่ง DSH 500 ไป แล้วก็อยากได้แฮนด์ทรงนี้นะเตรียมส่งมาเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวรุ่นใหญ่ DSH 500 ให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ก็รุ่นแบบแต่เล็กมาเซ็ตแฮนด์ใหม่ แต่รุ่นนี้ถูกใจผมตรงที่ว่าราคาเขาไม่สูง แล้วเขาได้ออปชั่นมาเต็มๆ สนใจติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมเดี๋ยวผมจะพยายามหาเครื่องไม้เครื่องมือดีๆมารีวิว มาเสิร์ฟให้ท่านลูกค้าผมได้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ